สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาปั่นสล็อตกับค่าย พี จี ครับ โดยใช้สูตรสแกนนะครับ เป็นสูตร เอ ไอ บาคานะครับ สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูตัวเกมนี้ครับ ซึ่งเป็นเกมที่ฮิตที่สุดนะครับเนาะ นะฮะมาจองนะฮะเรียกผมเรียกแบบนี้แล้วกัน มาจองเวนะครับ ตัวนี้ครับมันสแกนอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะนี่ครับตัวนี้ครับ เป็นเกมที่ มาแรงครับ เส้นทางมาจองครับ มาจองเวครับ นี่ครับ ปรับ bet นะครับนะฮะเลือก bet ครับ bet ต่ำสุดนะครับที่สองบาทนะครับเนาะเดี๋ยวผมเป็นปรับ bet เป็น สี่สิบบาทดีไหมฮะโอเคครับว่ามันจะแตกเท่าไหร่ครับหมุนเลยครับ bet สี่สิบบาท มันจะได้ตัวคูณแบบนี้นะครับ เกมนี้ คนนิยมเล่นสูงสุดในค่าย พี จี นะครับ เข้าไปดูใน ranking มาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวฮะ เห็นไหมฮะสองร้อยฮะห้าร้อยสี่สิบเมื่อกี้นะครับ นะฮะไหลครับก้อนโตมาเลยครับเป็นไงฮะผมกด bet สี่สิบบาทนะครับหนึ่งครั้งฮะเห็นไหมฮะ ผมกดสี่สิบบาทหนึ่งครั้งครับแตกเลยครับเป็นสูตรนะฮะแตกพอดีเลยครับเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแตกโป๊ะเลยครับแล้วก็เมื่อกี้ได้เลยครับเห็นไหมฮะ เก้าร้อยสี่สิบสี่บาทเกือบ หนึ่งพัน ครับผมกดสี่สิบบาทนะครับไปสองครั้งเองครับก็หมดแปดสิบบาทนะครับนี่คือกำไรล้วนๆเลยนะครับ นี่คือสูตร เอ ไอ ครับสแกนห้องสล็อตนะครับของค่าย พี จี ครับมันสแกนได้หมดเลยนะครับ นะฮะนี่ฮะเกมที่คุณชื่นชอบนะครับผมก็เลยมาแนะนำตัวนี้นะครับที่มาแรงนะครับกดแป๊บเดียวแตกครับนี่ครับสแกนหน้าห้องครับแนะนำสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปก็ได้ครับ แล้วเข้าไปปั่นครับนี่คือหัวใจของมันครับหัวใจในการสแกนสูตรนะครับห้องนะฮะไปเล่นสล็อตต่างๆครับนี่ครับของค่าย พี จี ครับเล่นได้ทั้งสเปซ นะครับ อาร์ ที ครับนี่นะครับตัวเกมสวยๆครับอยู่ตรงนี้ครับนะครับเกมใหม่มาแรงครับมาจองเวนะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับแล้วก็ หาห้องสแกนที่มันมีอัตราชนะ สีน้ำเงินเป็นต้นไปก็แปดสิบเก้า แปดสิบห้า เก้าสิบไปได้ครับแล้วคุณเข้าไปปั่นได้เลยนะครับ นี่คือสูตร เอ ไอ นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับใครอยากได้สูตรนี้ทักมาแล้วกันผมแจกสูตรให้ฟรีนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับได้ตังค์เกือบพันครับกดแค่สองครั้งเองครับกับสูตร เอ ไอ ครับบ๊ายบายครับใครอยากได้ทักมาแล้วครับสวัสดีครับ